สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วินนี่ พี่วินนี่บอกว่ามาดูจิ้งจก มาเบิงเด้อ มาเบิงเด้อ บ่แม่นมันตุยเบิดแล้วบ่จิ้งจกน่ะ มันยังเหลืออยู่ไหมพี่วินนี่จิ้งจกอ่ะ ไม่ใช่มันตุยเยไปหมดแล้วเหรอ ตุยเยไปหมดแล้วมั้งจิ้งจกอ่ะ <laughs> สงสัยมันจะตุยเยไปหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีสามล้านดวงตาค่ะ ชมวิวกันหน่อยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้ชม ไม่ได้ชมวิวสะพานนานแล้ว ได้หยังกินข้าวว่าสันวานะคะ สิลดหุ่น จะลดหุ่นค่ะพี่วินนี่ค่ะ กินทุเรียนไปแล้วสามพู <laughs> จะลดหุ่นแต่ว่ากินทุเรียนไปแล้วสามพูนะคะ พี่วินนี่กินยัง ไอ้วินนี่กินหรือบ่เขานะ <laughs> จะลดหุ่นจะลดหุ่นค่ะ แต่ว่ากินทุเรียนไปแล้วสามพูเด้ออายเด้อ จักสิได้กินข้าวกับหยัง แต่ว่าตอนเที่ยงอะกินไปหลายแล้วไง ตอนเที่ยงอะกิน กินข้าวไปตั้งสองจานแล้ว นมเส้นน้ำยาปลา อุ๊ย อยากกินน่ะ อยากกิน อยากกินน่ะ ขนมจีนน้ำยาปลาว่าติ ใส่อันซุปเปอร์ ซุปเปอร์เท้าไก่นะ ใส่ซุปเปอร์เท้าไก่ด้วยนะ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ อยากกินน่ะ แต่ว่า แต่ว่าคิดอยากกินไอ้นั่นแหมพี่วินนี่ ป๊าดจิ้งจกได้สองจาน <laughs> กินจั่งใดได้สองจาน อีหลี ไม่รู้ ช่วงนี้แบบว่าอุดมสมบูรณ์นะ อุดมสมบูรณ์แบบว่าเหมือนกับว่า สงสัยสิเลี้ยงลูกเมื่อยบ่วะ ฮะ พี่วินนี่ สงสัยจะเลี้ยงลูกเมื่อยก็เลยกินหลายนะคะ กินหลายเด้อ กินข้าวหลาย มันหิวอ่ะ มันอยากอ่ะ มันอยากกินอ่ะ มันหิวอ่ะ แต่ว่าอยากกินไอ้นั้นน่ะพี่วินนี่ อยากกินไอ้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก มื้ออื่นสิเฮ็ดกินอยู่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก แล้วก็ลวกผักแหม ใส่บักพริกผง คือสิแซ่บ คือสิได้ อั่น ปลาแดกถึงใจดี จะได้รส รสปลาร้าถึงใจนะคะ กินเพื่อตอนแลงแม่นบ่ รวมยอด แม่น ๆ กินเผื่อยามมื้อแลงรวมยอด แต่ว่า ร อั่น ยามมื้อแลงกินอีกแล้วเดะ มื้อแลงกินผลไม้นะคะ กินผลไม้อะไรว่าติ กินผลไม้ทุเรียน แล้วก็ <chuckles> ทุเรียน ทุเรียนบ่ได้ลดความอ้วนเด้อ เขาบอกว่ากินผลไม้ลดความอ้วนว่าซั้น บ่แม่นเด้อพี่วินนี่เด้อ ผลไม้ที่เราชอบมีแต่น้ำตาลเด้อ แฮ่งแต่อั่น อั่น มีแต่เบาหวานสิได้ตัดขาแหล้วเนาะว่าบ่ แม่นบ่ กินผลไม้ลดความอ้วนว่าซั้นว่า บักทุเรียนพู้นน่ะเพิ่นน่ะ บักทุเรียน บักเงาะนะคะทุกคน บัก บักหุ่งสุกจั่งซี้เนาะ ช่วงนี้หน้าแฮ่งหน้าบักม่วงเนาะ ช่วงนี้แฮ่งหน้าบักม่วง กินบักม่วงเด้อซุมื้อนี้ กินบักม่วง กินมะม่วงเด้อเบาหวานตัดขาแท้ สั่ว สั่วสิเบิด อั่น หน้าบักม่วงเนาะ ได้ตัดขาแท้ เบาหวานขึ้นนะคะ เบาหวานขึ้นตัดขาแท้ ยังบ่อ้วนกินได้อีกว่าซั้น หรือว่าอวบระยะสุดท้ายเหรอ อวบระยะสุดท้ายหรือเปล่าพี่ เออ เนาะ ๆ น่าจะอวบระยะสุดท้ายแหละ เบิ่งทรงนะคะ หมู่ไปไสเบิดนี่พี่วินนี่ เพื่อนไปไหนหมดนะคะ สงสัย เออ แต่ว่าช่วงนี้อะ ช่วงนี้คนขึ้นเยอะเนาะ ช่วงนี้ อั่น พี่ ๆ เขาเลาขึ้นหลายเนาะช่วงเนี้ย ก็แต่ว่าบ่ค่อยมีมา ผู้ใดมาหา ช่วงนี้คนขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่านิสาว่างตอนนี้พอดีไง ก็เลย ก็เลยโดดขึ้นจักหน่อย โดดขึ้นจักคราวนะคะ ก็ พี่ พี่ ๆ เขาเจ้าขึ้นกันช่วงนี้ แม่น ขึ้นพร้อมกัน ช่วงนี้ ช่วงนี้อะ พวก พวกพี่ ๆ กัน กันขาเก๋าเนาะ พวกพี่ ๆ เก๋า ๆ เลาขึ้นหลายช่วงเนี้ย แต่ว่านิสาว่างไง นิสารู้อยู่ รู้อยู่ว่าพี่ ๆ เขาเจ้าขึ้นหลาย แต่ว่าเจ้าของว่างช่วงนี้ก็เลยโดดขึ้น โดดขึ้นจักคราวจักแป๊บเดียว พอเปิดค่าการมองเห็น พอ พอ อั่น เขาเจ้าว่าเรา อั่น บ่ได้ทิ้งช่องจั่งซี้นะ เพราะว่าไม่ได้ทิ้งช่อง โอ้ บ่แม่น ไม่ได้ทิ้งช่องซั้นดอกเนาะ เออ พอเขาเจ้าว่าเราบ่ได้ทิ้งช่องเนาะ เพราะว่า เออ แบบเราบ่ขึ้นหลายเขาเจ้าก็สิว่าเราทิ้งช่องเนาะ ขึ้นจักหน่อย ขึ้นจักคราวซื่อซื่อนะคะ บ่มีไผมาก็บ่เป็นหยังนะคะ ขึ้นซื่อซื่อ ขึ้นให้แบบว่าเขาเจ้าว่า อั่น ยัง ยังมีช่องอยู่ ยังเปิดช่องอยู่ <chuckles> เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า อั่น เอ ไอ ยูทูบก็สิว่า เอ้า นางอันนี้คือบ่เห็นไลฟ์สดจักเทื่อ บ่แม่นปิดช่องหนีอาดลาดแล้วบ่ สิว่าจั่งซี้นะ ก็เลยเปิดซื่อซื่อนะคะ เปิดค่าการมองเห็นจักคราวนะคะ เปิดแป๊บเดียว แม่นบ่พี่วินนี่ อั่น ไลฟ์ก็สดก็บ่เคยได้ไลฟ์จักเทื่อเนาะ โดนโดนไลฟ์เทื่อเนาะ เขาเจ้าก็เลยสิว่า อั่น คุณสัมภาระ <chuckles> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสัมภาระ กำลัง กำลัง กำลังเว้าอยู่ กำลังเว้าอยู่ว่าพี่ ๆ เขาเจ้าขึ้นหลาย บ่มีผู้ใดมาหาดอกมื้อนี้ เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าขึ้นหลาย พวก อั่น พี่ ๆ ขาเก๋า ขาเก่า ขาเก๋าเขาเจ้าขึ้น ก็บ่มีผู้ใดมาดอก แต่ว่าหั้นขึ้นซื่อซื่อ เพราะว่าเพิ่นแบบว่าเจ้าของว่างตอนนี้พอดีก็เลยโดดขึ้น เพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ใช่ไหมล่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยอย่างงี้ไง ย้านเขาเจ้าว่าปิดช่องหนี ก็เลยขึ้นซื่อซื่อนะคะ ขึ้นเพื่อว่า เออ อีนางนี่ อั่น เปิดช่องอยู่ตั่ว บ่ทันได้ทิ้งช่องนะคะ เปิดไว้ซื่อซื่อนะคะ เออ ไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เออ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณสัมภาระนะคะ แล้วก็พี่วินนี่เด้อที่ยังเอาเข้ามาให้กำลังใจเด้อ ขึ้นจะเข้า ขึ้นคราวเดียว ขึ้นคราวเดียวเท่านั้น <laughs> ขอบคุณนะคะ ขึ้นคราวเดียวนี่นะ ขึ้นจักยี่สิบนาทีพอ แม่นบ่ ขึ้นจักยี่สิบนาทีพอนะคะ สวัสดี ชาวยู มาอยู่จ้า ว่าซั่นว่านะคะ <laughs> มาอยู่จ้า มาอยู่จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ขึ้นจักคราวเดียวจ้า ขึ้นจักยี่สิบนาทีเนาะ เพราะว่าเห็นไลฟ์เลยมาจอบเบิ่งจ้า ว่าซั่นว่าจอบเบิ่งแหน่ มาจอบเบิ่งแหน่จ้า เพราะว่าอั่นโดนๆขึ้นไลฟ์เนาะ บ่ บ่ค่อยได้ขึ้น บ่ค่อยได้ขึ้นดู๋จ้า โดนโดนขึ้นเทื่อหนึ่ง อันนี้ขึ้นเพราะว่าบ่ได้โด ไลฟ์โดน เดี๋ยวเขาเจ้าสิย้านเขาเจ้าหนีจาก พี่นิสาสวัสดีค่ะ สาคูคิดถึงจ้า ว่าซั่นว่านะคะ อุ๊ย พี่นิสาไลฟ์อยู่ระเบียงอ่ะ ไม่ได้ให้ ไม่ได้เห็นสาคูเลย พี่นัส พี่นิสาไลฟ์อยู่ระเบียง น้องตังเป็นยังไงบ้างสบายดีใช่ไหม คิดถึงน้องตังเด้อ ไม่ได้ไลฟ์นานเลยอ่ะ เออ เมื่อวานนี้ไม่เข้ามา เมื่อวานนี้พี่นิสาน่ะ เออ พาเบบี พาเบบีขึ้นไลฟ์ <laughs> แอบ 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 แอบให้เบบีโผล่ออกมาด้วยนะ น้องตัง สบายดีค่ะนะคะ น้องตังเห็นเบบีไหม เมื่อวานเห็นเบบีไหม ไปแอบดูนะ เมื่อวานนี้พี่นิสาไลฟ์แล้วพี่นิสาแอบเอาเบบีขึ้นไลฟ์กับพี่นิสาด้วยแวบแวบแวมแวมเด้อนะคะ ขอบคุณน้องตังนะที่เข้ามาหาพี่ คิดถึงสะพานภูมิพลไหม น้องตัง คิดถึงสะพานภูมิพลหรือเปล่า <laughs> เผื่อมีคนคิดถึง เผื่อมีคนคิดถึง พี่นิสาผ่านแล้วเหรอคะ ใช่ใช่น้องตัง พี่นิสาผ่านแล้ว แต่ว่าพี่นิสาน่ะเก็บเหรียญ เก็บเหรียญขอพินอยู่น้องตัง พี่นิสาเก็บเหรียญขอพินอยู่ มาโยนตังให้พี่ เอ้ย มาโยนเหรียญให้พี่นิสาหน่อย <laughs> พี่นิสาเก็บเหรียญขอพินอยู่นะคะ ยังไม่ได้พินเลย น้องตังยังไม่ได้พินเลย น้องตัง คิดถึงน้องตังจังเลยเนาะ แต่ก่อนน้องปังก็มาเฝ้าสะพานให้พี่นิสาเนาะ มาเฝ้ามานับรถบนสะพานให้พี่นิสาเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ พี่นิสาขึ้นแป๊บเดียวแหละน้องตัง ขึ้นเพราะว่า เออ เดี๋ยวพอไม่ขึ้น พอไม่มีคลิปลง พอไม่ได้ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่า อุ๊ย ปิดช่องหนีนะจ๊ะ เดี๋ยวจ้าจ้า เดี๋ยวได้พินจ้านะคะ ได้ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวก็ได้เนาะ เดี๋ยวก็ได้เนาะ ตอนนี้พี่นิสาก็เก็บเหรียญอยู่นะคะ เก็บเหรียญขอพินอยู่เนาะ แต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนเนาะ ถึงจะได้พินเนาะ แต่ว่าถ้าขอพินต่อให้เราได้ สิบ เหรียญแล้วนะ แล้วเขา เราก็ต้อง เอ่อ เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่า เอ่อ มันขั้นต่ำของกะ ของรายได้ก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ถึงจะเบิกได้นะคะ ขอบคุณน้องตังนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้พี่นิสานะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาส่งให้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ สายลมโบก พัดพาในใจเหน็บหนาว ตังได้พินตั้งนานแล้วค่ะพี่นิสา ว่าสันว่า น้องตัง ทำไมพี่นิสาเข้าไปหาน้องตังอ่ะ มัน น้องตังบ้านน้องตังสะอาดจัง ช่องหลักๆของน้องตังอ่ะคือช่องนี้ใช่ไหม พี่เข้าไปหาน้องตังอ่ะ บ้านน้องตังเหมือนสะอาดจังเลยอ่ะ สวัสดีน้องโกจ้า สวัสดีน้องโกนะคะ สบายดีนะคะ โอ้ยสบายดี นานๆขึ้นทีเนาะน้องโกเนาะ นานๆจะเห็นพี่นิสาไลฟ์ทั้งทีนะ พี่นิสาแบบโดนแล้วบ่ได้ไลฟ์นะ ไลฟ์เดือนละเทื่อ <laughs> ก็พินสายดันไงคะพี่นิสา อันแน่ พินสายดันใช่ไหมน้องตัง อุ้ย นี่มีน้องตังตังสะใภ้ฝรั่งเศสแล้วนะเนี่ย น้องตัง มาดามน้อยของเรานะคะ ผ่านแล้วยังนะคะ ผ่านแล้วน้องโก กำลังขอพินอยู่ค่ะ น้องโกค่ะ พี่นิสาผ่านแล้วเด้อ ขอพินอยู่ วันสัวสิได้ขอพินเจ้าของก็บ่มีเวลาลงคลิป บ่มีเวลาไลฟ์ดอกน้องโก เดือนละครั้ง อันพ่อเพิ่นเก็บชั่วโมงได้แม่นบ่ก็ขึ้นไลฟ์เดือนละเทื่อ <laughs> บ่มีเวลาไลฟ์นะคะ บ่มีเวลาไลฟ์ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับน้องโกนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจพี่นิสาเด้อ ขอไปกี่วันแล้วว่าสันวานะคะ ขอไปกี่วันแล้วเหรอ พี่นิสาก็เพิ่งขอไปนะ เพราะว่าเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเหรียญเพิ่ง เพิ่งได้อ่ะ เออ เพิ่งได้แล้วก็เพิ่งขอไป ไม่รู้ว่ากี่วันถึงได้ ขอไป สองสาม วันนี่แหละ ขอไป สองสาม วันแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่ากี่วันนะ กี่วันถึงได้อะน้องโก พินตังรายได้เบิกจากแฟนไงคะ แน่นอน แน่นอน น้องมาดามตังนะคะ ดีใจจังเลย ดีใจกับน้องมาดามตังน้อยของเราด้วยนะคะ เฮ้ย มาดามน้อย มาดามน้อยของเรา ขอให้ได้เร็วๆครับนะคะ ปกติแล้วเขาได้ เขาได้นานไหมอ่ะน้องโก ขอไปอ่ะ ขอไปได้นานไหม เขาจะมาเป็นซองจดหมายเหรอน้องโก เวลาตอนที่เขามาน่ะ เขาจะมีเมลส่งมาบอกเราไหมคะว่าพินเรามาแล้วอ่ะ นะคะ พี่นิสาแต่ของผมรอรอบแรกหนึ่งเดือน โอ้ รอนานเลยใช่ไหม รอเป็นเดือนเลยเหรอ น้องโก ตายตายแล้ว ตุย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  พี่นิสานึกว่าแป๊บเดียว พี่นิสาว่าขอไปแล้ว สองสามวันอย่างเงี้ยก็จะได้เลยนะคะ ขอรอบสองเจ็ดวัน อ๋อ ขอรอบสองเจ็ดวัน แต่ว่ารอบแรก อ๋อ ถ้าเกิดว่ารอบแรกมันนานเราก็ต้องขอเข้าไปใหม่ใช่ไหมน้องโก พินประมาณสองอาทิตย์ค่ะวสันวานะคะโอ้มันก็แล้วแต่คนใช่ไหมน้องตางว่าบางคนเขาก็เร็วบางคนเขาก็ช้าเนาะอืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าแล้วแต่ช่องใช่ไหมน้องโกแล้วแต่ช่องแต่ว่าเอ่อถ้าเราขอไปแล้วแล้วประมาณกี่วันนะเราถึงจะเฮ้ยมันไม่ได้เราถึงจะขอไปซ้ำใช่ไหมน้องโกน้องโกเอ่อตอนน้องโกขอไปรอบสองอะทำไมน้องโกถึงขอไปรอบสองอะคะบอกไม่ได้เหมือนกันแล้วแต่ช่องใช่ไหมน้องโกเออแล้วทำไมน้องโกถึงต้องรู้ว่าตัวเองขอต้องขอไปอีกรอบสองอะคะมันนานอย่างงี้เหรอมันนานเกินไปอย่างงี้เหรอก็เลยขอไปซ้ำอย่างงี้เหรอคะพี่นิสาจะได้รู้ไว้ <chuckles> ถ้าครบหนึ่งเดือนแล้วยังไม่มาจะได้ขอไปซ้ำนะคะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ เออแต่ว่าบางของบางช่องอะขนาดครบสิบเหรียญแล้วอะเมลก็ยังไม่ส่งมาว่าให้สมัครนะ ใช่มันมันมีช่องของใครนะของของคุคุณยายไก่หรือเปล่าเขาได้ตั้งตั้งสิบกว่าเหรียญแล้วอะแต่ว่ามันไม่มีเมลส่งมาว่าให้ให้ให้พี่เขาสมัครอะพี่นิสาคิดถึงตังเปล่าคะคิดถึงมากเลยน้องตังพี่นิสาคิดถึงน้องตังๆมากเลยน้องมาดามตังของพี่ปกติแล้วครบเดือนถ้าไม่มีขอใหม่เลยอ๋อโอเคโอเคโอเคพี่นิสาจะจำไว้เลยนะว่าเออถ้าไม่ครบถ้าครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะเราต้องขอเข้าไปใหม่ใช่ไหมคะโอเคน้องโกโอเคน้องโกเปิดมาได้ความรู้นะเนี่ย <chuckles> ว่าจะไลฟ์สดสักยี่สิบนาทีพอนะคะเออเราไม่ได้ไลฟ์นานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราปิดช่อง <chuckles> บางคนก็สามอาทิตย์ไม่มาขอใหม่อ๋อบางคนก็สามอาทิตย์ไม่มาขอใหม่ใช่ไหมสามอาทิตย์นี้เราก็สามารถขอเข้าไปใหม่ได้แล้วใช่ไหมน้องโกโอเคโอเคโอเคแต่ว่าพี่นิสาก็จะรอไปเรื่อยๆก่อนแหละน่าจะหนึ่งเดือนนั่นแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้รีบอะไรเนาะเราไม่ได้รีบอะไรรอสักรอสักประมาณเอ่อหนึ่งเดือนนะคะไม่ต้องคอยหนึ่งเดือนสองอาทิตย์ไม่มาขอได้เลยลูกสวัสดีค่ะแม่เจนสวัสดีค่ะแม่เจนขอบคุณแม่เจนนะคะโอ้โอเคแม่เจนถ้าเกิดว่าสองอาทิตย์ไม่มาขอใหม่เลยใช่ไหมคะขอบคุณแม่เจนค่ะขอบคุณแม่เจนนะคะพี่เจนสวัสดีครับนะคะจากเอ่อน้องโกวิทมีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่เจนนะคะอุ๊ยแม่น้องสก๊อตจ๋าแม่น้องสก๊อตสวัสดีค่ะขอบคุณแม่น้องสก๊อตนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้เด้อ <chuckles> จะขึ้นสักยี่สิบนาทีทุกคนค่ะจะขึ้นสักกี่นาทีลูกออย love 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 นะคะ love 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 ค่ะแม่เจนนะคะ love love แม่เจนเช่นกันนะคะคิดถึงแม่เจนรักๆแม่เจนค่ะสวัสดีค่ะมารับชมวิวสวยๆค่ะจากแม่โอเคนะคะมารับชมวิวสวยๆด้วยกันนะคะเพราะว่านิสาไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนาะผ่านไปทีละช่องลงแล้วโอเคโอเค สวัสดีน้องโกด้วยนะคะ จาก อ่า แม่เจนเนาะ ใช่ไหม ๆ น้องตัง น้องตังก็เป็นสายดันเนาะ มานับรถให้พี่นิสาทุกคืนทุกคืนเนาะ จนพี่นิสาผ่านนะ ขนาดพี่นิสาน่ะ ตอนที่แผ่นดินไหว ใช่ไหม พี่นิสา ล ย้ายไปไอ้นู่นเนาะ ก็ยังมีคนมาไอ้นี่นะ ก็ยัง น้องตังก็ยังมาหาพี่นิสาค่ะ น้องตัง ๆ นะคะ จากคุณแม่เจนนะคะ สู้ ๆ นะคะ จากน้องโกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลก์ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณแม่เจนนะคะ ขอบคุณแม่เจนนะคะ นิสาก็ขอไปแล้วแหละแม่เจน แต่ว่า เอ่อ เขายังไม่ได้ส่งมาให้เนาะ เขายังไม่ได้ส่งมาให้ ขอไปแล้วนะคะ <laughs> น้องตัง ๆ บอกว่านั่งนับรถจนได้ผัวอะ ว่าซั้นว่า ตอนนี้น้องตังอยู่ที่ไหน ณฐากรนะคะ จากคุณแม่เจน น้องตัง น้องตัง ๆ อยู่ที่ไหนคะ ขอบคุณคุณแม่เจนนะคะ เลิฟ ๆ ค่ะแม่เจนนะคะ น้องตัง ตอนนี้น้องตังอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วใช่ไหม หรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยอยู่น้องตัง เข้าพิธีวิวาห์หรือยังนะ มาดามน้อยของเรานะคะ โอ้โฮ ไม่ได้ไป คุณน้องสวัสดีค่ะนะคะ เอ่อ คุณ คุณน้อง แม่น้องสก๊อตใช่ไหม น้อง น้องตัง น้องตังนะคะ เลิฟ ๆ ๆ นะคะ จากคุณแม่เจนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แม่เจน ลูก ลูกจะ เอ่อ ไลฟ์แค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นแหละแม่เจนนะคะ เพราะว่า เอ่อ ออกมาไลฟ์นอกระเบียงเนาะ หนีลูกมา <chuckles> หนีลูกมาไลฟ์ระเบียงสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณแม่เจนมาก ๆ เลยนะคะ สิบเจ็ด นาทีแล้ว อยู่ไทยจ้ะ แต่งงานแล้วตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาจ้ะ นะ อ๋อ แล้ว น แล้วมี เอ่อ มี มีโปรแกรมจะไปที่ฝรั่งเศสตอนไหน ได้แล้วลูกนะคะ ได้แล้วลูกนะคะ ขอบคุณแม่เจนค่ะ ขอบคุณแม่เจนนะคะ <chuckles> ขอบคุณคุณแม่เจนมาก ๆ เลยนะคะ น้องตังมีโอม น้องตังจะไปฝรั่งเศสวันไหนเนาะ น้องตังของเรานะคะ น้องตังก็เป็นมาดามน้อยนะคะ น้องตังเป็นมาดามน้อย เพิ่งจะ เอ่อ เข้าพิธีวิวาห์ไปนะ สิ้นเดือนนี้ค่ะพี่นิสา อุ๊ย ดีใจด้วยนะคะ ดีใจเนาะ ด้วยนะคะ ไปอยู่ใกล้ ๆ พี่สาวนุชหรือเปล่า ไปอยู่พี่ ใกล้ ๆ พี่นุชไหม ไปอยู่ใกล้ ๆ เอ่อ อ่า อะไรนะ ส เพื่อนนุช เพื่อนนุชของพี่นิสาน่ะ สะใภ้ฝรั่งเศสชนบทน่ะ <laughs> ไปอยู่ใกล้ ๆ กันไหมคะ แต่ อุ๊ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าไปต่างประเทศก็ไม่ค่อยเหงาแล้วเนาะ เพราะว่าเพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ อะไรของเราอะ ไปต่างประเทศกันเยอะนะคะทุกคนนะคะ ไปต่างประเทศกันเยอะเนาะ แต่ว่าอาจจะอยู่ไกลกัน หรือ อ่า บางทีก็อาจจะโชคดีไปอยู่ใกล้กันก็ได้นะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะน้องตัง ๆ นะคะ จากคุณแม่เจนนะคะ ใช่ ๆ แม่เจนยินดีกับน้องตัง ๆ นะคะ เป็นมาดามน้อย เป็นมาดามน้อยฝไหล สะใภ้ฝรั่งเศส เพิ่งเข้าพิธีมงคลสมรสไปหมาด ๆ นะคะ เจ้าสาวป้ายแดงเด้อ เป็นเจ้าสาวป้ายแดงนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับทุก ๆ คนเลยนะคะ เอ่อ นิสาก็อยากมีโอกาสไปบ้างนะคะ <chuckles> ปะค่ะ คุณ คุณนุชอยู่เขต ห้าสาม จ้ะ อ๋อ อ๋อ อยู่คนละที่ใช่ไหม อยู่คนละที่ใช่ไหม อืม แต่ว่าบางทีเขาไป เขาก็อาจจะไปอยู่ใกล้ ๆ กันก็มีเนาะ แต่ว่าเราก็จะไปอยู่ไกลเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะได้เพื่อน ๆ แถวนั้นก็ได้น้องตังนะคะ อาจจะได้เพื่อนบ้านใกล้ ๆ กัน อาจจะมี เอ่อ เพื่อน ๆ พี่ ๆ อยู่ประเทศไทยเรานะคะ อยู่แถวนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องอนุสรณ์ น้องอนุสรณ์สวัสดีจ้ะน้องอนุสรณ์ขอบคุณนะคะ น้องอนุสรณ์พี่นิสาจะลงไลฟ์แล้วเนี่ย พี่นิสาขึ้นแค่ ยี่สิบ นาทีแค่นั้นแหละ <laughs> ขึ้นเพราะว่า เอ่อ กลัวเพื่อนๆพี่ๆบอกว่าปิด ปิดช่องหนี <chuckles> ขึ้นแป๊บเดียวจ้ะน้องอนุสรณ์จ้ะ น้องอนุสรณ์น้องรักของพี่ขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจพี่นิสาเด้อ ขอบคุณน้องรักที่จะให้จ้านะคะ ค่ะ โอ้ นะคะ นะคะ คุณอนุสรณ์นะคะ น้องอนุสรณ์แม่เจนสวัสดีทักทายนะจ๊ะน้องอนุสรณ์ขอบคุณน้องอนุสรณ์นะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้พี่เด้อนะคะ เหลืออีกนี่แหละได้อีกหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะแม่เจนจ๋าแม่เจน ลูกจะลงไลฟ์แล้วค่ะแม่เจนค่ะ ตอนนี้ครบยี่สิบนาทีแล้วขึ้นแวบๆแวมๆค่ะแม่เจนมีเวลามีเวลาทำจริงๆจังๆเดี๋ยวลูกจะจัดหนักให้นะคะ แต่ตอนนี้ลูกไม่ค่อยมีเวลาลูกก็รักษาช่องไว้ก่อนนะคะเนาะเนาะนะคะ ลูกก็รักษาช่องไว้ก่อนค่ะ สวัสดีแม่เจนนะคะบ๊ายบายค่ะแม่เจนค่ะบ๊ายบายนะคะ ขอให้แม่เจนเดินทางปลอดภัยนะคะ รักษาสุขภาพนะคะแม่เจนจ๋ารักแม่เจนนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บค่ะแม่เจนรักแม่เจนมากมายเลยนะคะแม่เจนจ๋านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ น้องตังตังแล้วเจอกันใหม่นะคะ คิดถึงน้องตังตังตลอดนะ คิดถึงน้องตังตังตลอดนะคะ คิดถึงแม่เจนตลอดด้วยเช่นกัน คิดถึงทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะจากพี่นิสานะคะ คิดถึงน้องอนุสรณ์ด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ คิดอะไรก็ให้ก็ให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ทุกคน บ๊ายบายจ้า นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย